เรียบร้อยครับ ตี๋เล็กสายมันครับ อ้าวมาตามต่อครับ ตอนนี้ผมบรรทุกทรายมาถึง บ้านน้องไผ่แล้ว บ้านน้องไผ่ตำบลดอนมนอำเภอสสตึก บุรีรัมย์
บัดจังหนึ่งคือบ่เป็นตาโลมบัดจังไหนจังหนึ่ง
นี่แม่ใหญ่น้อย ทำไมดินมันหล่มจังแม่ใหญ่น้อย เรียบร้อยเลยครับ ดูสิครับ ขาดละมั้งมาลาน โอ้โห ดู เละเป็นโจ๊ก โยกอยู่สามทีครับผม โยกอยู่สามทีออกไม่ได้ <laughs> เสียดาย ผมเสียดายมากครับ ตอนมาถึงตอนจังหวะถอยเข้าเนี่ย วุ้นเส้นนอนหลับอยู่บนรถ แล้วผมก็ ก็คิดว่ามันจะเท เทง่ายเข้าง่าย นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้ บันทึกภาพไม่ไม่ได้บันทึกวิดีโอไว้ก่อน ก็เจอ <laughs> อย่างที่เห็นแหละครับผม จะมีใครมาช่วยนี่ โอ้โห ไม้ เกือบไปครับผม เกือบเสียบแบตเตอรี่ โอ้ ไม้ไม้ นี่ผมว่าไม้รองก่อนนะ ตุ๊กตานอนเลยครับ เดี๋ยวละวน เดี๋ยวให้วุ้นเส้นเก็บภาพ ข้างนี้ไม่เป็นไรครับ ดูสิครับ ฝั่งขวานี่ มิดล้อเลย เที่ยวนี้หนักจริงๆ
ทรายน้ำท่วม ทราย
ทรายเปียกนั่นแหละ ทรายเปียกครับ โอ้สวนผักยายเละเลย สวนผักยายน้อยเละเลยครับ ยายยาย เอามีดมาตัดงาไม้ก่อนนี่ <laughs> โอ้โห เสารั้วหลักหักไปหนึ่งต้น ครับ
ได้ก็น้ำน้ำเลยว่ะ
ทางเขากะเล่ตุเป้กันฝนมันตกเด้
มาหอดกับเขาก็ได้อีก
แมน อัดมาเต็มที่เลย โอ้อัดอัดทรายมาอย่างเยอะเลยนี่
เอา
หนักจริงๆครับขับมานี่รู้สึกได้เลย
เป็นยังไงให้มันลงกี่โล
อ้าวป้าบุญมาแล้วได้ยินแต่เสียง สวัสดีครับ นี่ครับคุณป้าบุญ <laughs>
เป็นยังคอยมันตกลม
จักแล้วโยกสามเทีย โยกสามครั้งครั้งที่สี่เรียบร้อยเลย
มิดอิงติ่ง เอาอันเบียร์มากินเบิ้งเงินขายเขาเป็นเป็นแก่
เงื่อนขายเข่าบ่
ไล่ ไล่อันไปแล้วเหลือเหลืออยู่
<laughs>
ว่าว่าได้หอดค่าไถค่าวาน่
พันเดียวแหม่ บ ติดลบอีกแม่ยา
ก็ต้องห่วงดอกปีนี่ อันนี้ว่าเด็ดทอกอยู่เขา
ดีถ้าเขารับซื้อเขาจะซื้อเขาว่าเอาเลยเพราะว่าเขามันถูก
มันสตึกมันเรียกเด้
มีแต่สหกรณ์เขามีแต่สหกรณ์
สตึกมันเรียก ไอ้สหกรณ์แม่นอยู่
เหยียบน้ำไปเลยเนาะ
น้ำมันหลายเด้
ถ่วมเลยที่แรกมันว่าถึงลมมันโอนมา
โอนมาโอนมาโอนมาลง
วันนี้คอกซิ่ง คอกซิ่งไม่ได้วิ่งข้าวครับวิ่งทรายครับ ต้นบกกูดบ่นั่น เอา วุ้นเส้นถือให้ด้วย เอาถือ
อยู่อันบันย่างไก่พ่อเกี่ยวหรอบ่
ฮะ
บันย่างไก่พ่อเกี่ยวไป
ยังเลยอาทิตย์นึงหมดละ
คนไส้แล้วก็คนเขาไปขาย
มารอดูกันค่ะว่าจะ ตี๋เล็กจะทำยังไง บาไม่ถึงฝั่งเลย
ลงหมดแล้ว เดินออกไปเลย
แกพ่อบม
พอแล้ว
เชี่ยผุนตัวมันเชี่ยนเดียวเนาะมันความลง
เนี่ยนี่แก
แกกับตัดเอาใหม่ จะท่านเอาดำเกิดท่านเอาดำลงใส่กล้วยก้อนน้ำนี่ เอากล้วยพี่บอม
อยู่บ้านจนนอถิ่ม <laughs> โอ้ยคนกินกล้วย โอ้ย คนถ่ายคลิปอยู่ทั่วมาหยังล่ะบัดนี้โอ้ย นี่เป็นหยัง
สุดท้ายครับได้เททางเข้าครับ นี่ จังหวะที่ผม เอ่อ ยก ยกดำเททรายออกตัวเมื่อสักครู่ล้อหน้าฝั่งซ้ายลอยเลยครับ ไม่มีกล้องจับ ก็เลย เดี๋ยวไว้ดีก่อนผมไปล้างทรายก่อนนี่ ได้กล้วยอีกหนึ่งหวี
เครื่อง
หนึ่งเครือ
มันจังสี่เดี๋ยวเวลาไหนก็มาหยาพอเริ่มงานลาความให้ค่าไปเด้บัดนี้
นี่เขาจะให้มาเทตรงนี้ครับ โอ้เสียวไส้ เดี๋ยวจะล้างทรายออกจากกระบะก่อน ล้างสายสักเล็กน้อยครับ เสียวไส้เลยเมื่อกี้ครับ แต่ว่าปลอดภัยแล้วตอนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ